ก้อนทีนี้ก็พาไปเห็นบ่อเงินบ่อทองจะเด้ ก็เดินลงไปบ่อเงินโดดลงไปบ่อทองโดดลงไปบ่อเงินโดดลงไปบ่อทอง ลุกขึ้นมาเหลี่ยมยาบยาบ สะอ่อนเจ้าของ ก็เหลี่ยมปานนี้ก็ดังคนเห็นคนทวงก็ได้เอาลูกเงาะมาใส่แทนจะได้เด่น ทับทาเป็นบาเป็นใบเป็นจังสั่นละได้กระบองวิเศษมานำเด้กระบองนี่บ่ธรรมดาเด้สี่นกให้เป็นนกสี่ไม้เป็นไม้ก็ได้สี่คนเอาเงินมาให้ก็ได้เด้ ใส่ล่ะ สี่บังกันหนามันจะมาให้บ่ โอ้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 มาไม่โอ้ โอ้ ได้กระบองวิเศษหอมาอยู่น้ำซุปเด็กหน่อยเลี้ยงข้อยเลี้ยงลูกมาให้ไปหน้าปีละ ถ่ายกินเขาน้ำเขาสู่มือมือหนึงเขาถอดชุดเนื้อออกนั่งเหลี่ยมงามหยาบอยู่ก็จำข่อยว่าได้
ครับวันนี้ขอนำพาพี่น้องมาพบกับพระเอกหนุ่มน้อยหนามน
ถ่ายกินเขาน้ำมันก่อน
อายุเพียง 16 ปี พระเอกโดมแดนอุดร
อย่านะ เพื่อนจะมาหลอกกูตะเวนแท้
ตื่นเนี่ย
ซุปเป็นบ้าตี
เอา ผู้ใดล่ะ
บักงอบักงอเห็นกันซุมือ
ฮะ
บักเงาะบักเงาะ
บอกว่า อุ้ยบอกว่าทีเนี่ย
เออ
อุ้ยเพื่อนรักมึงทำไมดำจังเลยวะ
ตาตาตาเดี๋ยวนี้
เออ เฮ้ยเนาะ
ของแท้
โอ้ย หัวกูเลยสิออก
มีหยังมากิน
มันมีแหละ คือบอกไอ้สาป่าบวกกล้วยไปถ่าอยู่ห่อเขาในดอกได้เย็นเนี่ย
เออ
บ่ได้เห็นหยังไปแล้ว
อุ้ยให้ยังไง
ถ้ากินอย่างเดียว
สาธิต
มันมีกล้วยมากินบ่
บอกมิแต่บอกเผา
บอกเผา
อายนัดมารอ
บ่ได้กินดอกเขามื้อนี้
ที่บขสขนส่ง
มันจะใส่เยอะ
ผู้บ่าวฟังโค้งอายคงสิลืมนัดแล้ว
เสีย
ไล่อีหยังเสฟังอะไรเป็ด
ไรแมวเออว่า
เดี๋ยวฟังประกาศสักก่อน ขออนุญาตนะครับขออนุญาตบรรดาแฟนๆท่านผู้ชม ตามราชโองการของพ่อพญาสามน
ออกมือครับ
เรา นี่คืออามาตย์ผู้ยิ่งใหญ่ในสามโลก แถวบ้านถือมาหอดบ้านหนองหยาเพงพูดสอดเสโกสุมมัก เล่ายิ่งใหญ่เกียเป็นโกมู เมื่อนี้ตามหาชายหนุ่มชายชะกันผู้ใดมีหำหำน้อยหำใหญ่หำอ่างหำอจอ เข้าไปในเรียกได้บ้างให้พระธิดาทั้งเกตพระนางได้เรียกเป็นเนี่ยครู understand
หัวตักแตน
โอ้เข้าใจบ่
โอ้
เออ
ไข่เจ้าโย
บักลา
อันนี้
บักลามีหำน้ำมูอยู่ติทิศ
มีอยู่มันอันเหี่ยว
โอ้ หำเหี่ยวเก่าคือเก่าว่าแต่เป็นผู้ชายเอาพวกนั้นแม่นไผ่นั่น โอ้โอ้โอ้ปาดมานอนงานนอนงาน
มันเป็นไป
โอ้บอก
เดี๋ยว
ใจเย็น
โอ้ยสักแก
พวกเรานี่ มันเป็นคน เป็นทหารมาจากเมืองพญาสามน ตามราชโองการแล้วพวกเจ้าชายโสดชายหนุ่มต้องเข้าไปให้พระธิดาทั้งเจ็ดเรียกเป็นเนื้อคู่
เข้าใจบ่เพื่อน
แบบไหน
มันบอกว่ามันบ่เข้าใจ
แป้ง
เจ้าหูจักบ่แปลคือบ่เข้าใจมันเป็นใบ
มันเป็นใบ
เป็นกึกนี่ละ
นี่เป็นใบกับบ่ยา
เฮ็ดจังไหน
เพราะว่าอามาตย์หลอดเชี่ยวชาญการพูดใบ
คือว่าเราเชี่ยวชาญ
เราเคยฉี่คนใบสองเที่ยว
จักเทื่อก่อน
อีที่สองเป็นกลุ่มผู้จับให้
ที่
เออ
ปาด
บอกไปเลยเอกภาษาใบ
เอาตีเออ เอาเบา
แม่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 
สาธุเด้อเป็นอีหลีได้ไหม
แม่ มาพี่
โอ้ยไม่พอไม่แม่มึงอย่าแม่มาพี่ผัดมา
แปรแปร
อะไรอะไร ผมยาว
ยังไม่มีผมยาวๆอีกอยู่
ๆอะไร
ผมยาว
เอายัง
เออ
ปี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 
เข้าใจด้วยเนี่ย
เออ โอ้ โอ้เขียว
อาปากสวะ
มันว่า
มันว่าจังไหน
มันว่าบ่เอาดอกเมียนี่มันว่าผู้ใดเอาเมียเอารถแต่งมา400,000 500,000ก็เป็นขี้ขาเขาคือเขา
แม่น
โอ้ยเขามันมาตื่นหมดสองมาอันหนึ่งเขาได้เด้อเฮ็ดกับเขาได้เด้อซักผ้าได้เด้อ
หดสวนเนี่ย
ตั้งใจเอาเมียกูซักเอาดีกว่ามันมา
บ่ได้บ่ได้ตามราชโองการของพระองค์ต้องหาชายหนุ่มชายฉกรรจ์เข้าไปเหตุวิธีไหนจังสิได้มันเข้าไปในเวียงได้บ้าง
อุ้ยแต่ว่าข่อยพ่อโอ้ชุดยางเอียงมาเจาะ ข่อยพ่อมีวิธีอยู่
ที่ไหน
กูว่าแม่งเมา
มันมักดอกไม้แดงพ่อลุง
โอ้ได้เลย
เอ้า มันบ่เป็นสีแดงเป็นสีชมพู
เอ้ยสีหยังกะสั่ง กูเรียนมาแต่อยู่ป.2 ผลนี้
เอาหล่อมันเบิ่ง
อะไรนะ อ่ะ
ง่าย
เดี๋ยว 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 จังได้ไหมมั้ง ถือว่าเจ้ารับคำบัญชาพวกเราเขาไปเอาในเวียงในบ้างหาพวกเจ้ามาไปอมาตย์เบอร์
ข้อขาดเจ็ดชั่วโคตรไปตามราชโองการของพ่อพระเจ้าไปกันบ่ไปตายฮอดหา
ในเมือง
เอาในเมืองไปเตยก่อนไป
ไปในเมือง
เตยแล้วเขาไปเอา
ไป ไปไปไป
ปาดประบวนแท้
โอ้ยบัก
รถแห่ก็บ่มากขึ้น ริมเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักพลาน วันนี้ที่แกงเริงจางทรมานหัวใจแท้น้องนัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขา มาเคลียร์คอ สวีทกันหวานมันอีออ บอกแค่เลยน้อ สายตา คนมอง ละบ่ สงสาร เนบ่ น้อง สายตาที่เลี้ยวมอง ยามเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งวิวแก้มบัวสดใส เจ็บในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดไหลเขา โอ้ย และเจอจันจา เห็นเขานั่งกอดเจ้าไอ้กอดเขา น้ำตาไหล ละแกงเลิงจานสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป น้ำเขา จอย
บาดมันคือบอกเป็นว่ะ
แบบว่าแบบ มีคนนอนหลับก่อน บ่ตื่นทำแม่ บ่นอนให้หมอลำเบิ่งบ่จังได๋ บ่ตื่นสิลงไปปลุก โลบอยบอยแดดออกตอนตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักที่มีเขามาปนน้ำตาหล่นพวงแก่เห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราได้ค่า ความรักราในสายตา